สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
กับเพจ Kuvings Thailand นะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแมทธิวนะฮะแห่งร้าน
ครับผม พัวแลบครับ
Power Lab
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยน้องแมทธิวเนี่ยมาพร้อมกับ ingredient สุดพิเศษเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นตัวไหนมาผมหาก่อน นี่เจอแล้ว ตัวนี้เลยคุณผู้ชม นี่เลย ตัวนี้เนี่ยผมเห็นแล้วตอนแรกผมทึ่งเลยนะ คุณแมทธิวเนี่ยสั่งอ่าให้ผมเนี่ยไปหามานะฮะคืออะไรครับคุณแมทธิว
ใช่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นก็ข่าเนี่ยนะครับ
ใช่
เป็นเครื่อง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 แกงในบ้านเนี่ยนะครับผักที่คู่กับตู้เย็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ครับ
หาง่าย
ครับ
ตัวเนี้ยผมก็อยากจะ present ด้วยเพราะว่าที่ร้านก็มีทำเมนูตัวนี้ด้วยครับ
อืม
ก็อยากให้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อื
อ่า ข้อดีของมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อืม โดยตัวนี้เนี่ยมันจะบางทีเห็นแล้วคนแหยงเลยนะ คนแบบหยีเลยนะใช่ไหม เพราะคนไม่เคยทาน
ใช่ครับ จะรู้สึกว่ามันมันมันเผ็ดมันจะกินได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เราต้องใส่ในปริมาณที่มันพอดี
ครับ อื
อ่าพอดี
ม ใส่เยอะเกินก็ไม่อร่อย
ใส่เยอะเกินมันก็จะแบบเผ็ดเกินไปครับ
ใส่น้อยเกินอันอื่นก็จะไปกลบ
ใช่
โอ้เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยนะ อันนี้นี่ต่อจากเทปที่แล้วเลยนะ
ครับ ครับ
ต่อจากน้ำสูตรเมื่อกี้นี้เนี่ยนะ
โอเคมีล้างสด
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเราล้างสดเลยก็ได้
มีล้างสด นี่ครับ
เดี๋ยวเรามาล้างกันก่อนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการล้างแบบง่ายๆแบบไวๆเราก็แค่เทน้ำผ่านเฉยๆ
ครับ อืม
แล้วก็ กดไว้ล้าง
ครับ
วิธีการล้างง่ายนิดเดียวเลย
ง่ายมากครับ
ครับ super cleaning ขา
ข่า ใช่
นะฮะอุ้ยผมอยากรู้แล้วแหละ ส่วนประกอบสูตรนี้มีอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบส่วนนี้นะครับ ก็จะมีข่าครับผม
ครับ
แล้วก็มีกล้วยหอมนะครับแล้วก็มีเสาวรส
ครับ ครับ
นะครับ ส้ม
ฮะ
แล้วก็สับปะรด
อืม เห็นคุณแมทธิวบอกว่าอยากจะมาเห็นตัวจริง ว่าไอใส่เสาวรสเนี่ยเข้าไปทั้งลูกแล้วมันแยกออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้เดี๋ยววันนี้ได้เห็นเลย
ดีครับ
โดยวันนี้เนี่ยเราใช้เป็นเครื่อง Kuvings ซี เอส ห้าสองศูนย์ ตัวนี้นะครับผมทำงานสูงสุดต่อเนื่องได้
ครับผม
สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ปากกว้าง แปดสิบแปด มิลนะฮะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลย
ได้ครับ
ครับผมมาเดี๋ยวเชิญคุณแมทธิวเลยครับอันดับแรกใส่เป็น
ครับผม เป็นส้มก่อนดีกว่าครับ
อ่าส้มอ่าส้มก็ปอกเปลือก
ครับผม ครับ
นะฮะปอกมันสดๆเลยนะฮะปอกแล้วก็เอาข้างในใส่เราจะไม่ใส่ทั้งเปลือกนะส้ม
ครับ
เพราะว่าถ้าใส่ทั้งเปลือกเนี่ยกลิ่นขมของมันจะไปกลบ
อ๋อครับผม
รสชาติของส่วนประกอบส้มวันนี้เนี่ยผมใช้เป็นพันธุ์อ่า Citrus from China นะฮะ
ส้มจีนนั่นเอง <laughs> อ่านี่ใส่ได้ทั้งลูกเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ส้มจีนนั่นเองนะฮะเป็นส้มจีน ใช่ครับ
โอเคครับสักสองลูกแล้วกันครับช่ำ
อ่าสองลูกเลย ผมช่วยปอกบางท่านเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ไม่ขมนะไม่ขมฮะเพราะว่าเปลือกปอกเปลือกออกแล้วแต่หมายถึงว่าเม็ดมันเนี่ยถ้าท่านเอาทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นขมขึ้นมา
ๆอ๋อ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะใส่ได้เลยครับ
โอเคสองลูก
วิ สามเลยนะจะได้น้ำเยอะ
สามไปเลยอ๋อ ไม่ได้จำกัดนะในเรื่องของปริมาณ
ๆไม่ได้อ๋อ ประมาณครับประมาณเอานะครับแล้วก็
ประมาณเอาเลยอ่าอันดับสองใส่เป็น
จะเป็นตัวกล้วยหอมครับใส่ใส่สักหนึ่งลูกครับผม
กล้วยหอม หนึ่งลูก
ใช่
อืมนี่ครั้งแรกนะเนี่ยที่ผมเห็นกล้วยมาอยู่ในเครื่องดื่มอย่างนี้เนี่ย
เป็นความชอบของผมเองเหมือนกันครับ
อ
ผมเป็นคนชอืบกล้วยนะครับ
ม จะบอกว่าเมนูนี้คุณแมทธิว create ให้ Kuvings โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ create ให้โดยเฉพาะเลยก็สามารถใส่ได้ทั้งลูกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม อืม
เราอาจจะต้อง
หักเอา
แบ่งเอานิดนึงครับ
อื
แล้วก็
ม ต่อไปเป็น
สับปะรดครับอ่าใส่สองชิ้นเลยครับผม
สับปะรดนะ ครับสับปะรดสองชิ้นตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นพันธุ์ภูแลนะครับวันนี้ที่เราออกมาถ่ายกันจะออกหวานออกหวานออกหอม
อืม ครับ
ฮะ
แล้วก็ใส่เสาวรสครับตัวนี้
เสาวรส
ครับผมใส่ได้ทั้งลูกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อ่าเดี๋ยวลองดูครับ
อืม
อืม
เสียงไง
ครับแล้วก็เดี๋ยวอ่า
ค่ะอืมหั่นเป็นแว่นนะที่ผมเห็นนะ
หั่นเป็นแว่นครับ
หั่นเป็นแว่นใส่สัก
สัก สองชิ้นพอ
สองแว่นโอ้
ลองดูครับ
อืมลงไปแล้วนะฮะข่าโอเคนี่เสียงเม็ดเสาวรสแตก
อืม
แล้วก็มิกซ์ส่วนประกอบได้พอเข้ากันแล้วแหละเปิดน้ำออกเลย
ครับ ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยด้วยความมันมีส่วนประกอบของกล้วย
ครับ
นะฮะมันก็จะมีความหนืดหนืดของกล้วย
อ่าได้เนื้อได้ความเหนียว
ลงไปในน้ำด้วย ใช่ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเกิดการขัดข้องทางเทคนิคนะครับทำให้เสียงที่เราอัดไว้เนี่ยมันหายไป ขั้นตอนการสกัดน้ำขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าน้ำที่เราสกัดออกมานี้เนี่ยมีรสชาติเป็นยังไง โดยน้ำที่เราสกัดเนี่ยจะเป็นโมจิโตะจากข่านะครับ โดยรสชาติของเขาเนี่ยจะลงตัวมากเลยนะครับ ระหว่างข่าส้ม สับปะรด กล้วย แล้วก็ เสาวรสนะครับ เวลากลืนลงท้องเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกเนี่ยเผ็ดร้อนนะฮะอยู่ในท้อง แล้วก็วาบหายไปนะครับผม และถ้าเติมโซดาเข้าไปแล้วเนี่ยรสชาติความซ่าของเขาเนี่ยจะมาทำให้น้ำผลไม้ตัวนี้เนี่ยรสชาตินุ่มนวลขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นน้ำโมจิโตะที่อร่อยมากเลยนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะฮะที่ประทับใจทางผมและก็ทีมงานมาก แล้วก็ได้ประโยชน์จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมและคุณแมทธิวเนี่ยต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้านี้เนี่ยผมจะมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับสูตรน้ำผลไม้เนี่ยก็ติดตามชมกันให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Kuvings ขออนุญาตไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ